โยเดวัสซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะโกโนดโกตึงเราจะมาเล่นกันเลยนะครับคุณดูนะเป็นเกมแบบว่าแนวเอ่อเดินต่อสู้ผจญภัยตามเนื้อเรื่อง แล้วก็มีแบบว่าไปต่อสู้ออนไลน์พวกนี้ได้ด้วยนะครับในเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเกมนี้เนี่ยออกมานานแล้วนะตั้งแต่ปีประมาณ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับอืมเป็นแนวแบบว่า One Piece เนื้อเรื่องเลยนะคนดูโคตรมันโคตรโนดโคตรตรึงคนดูไปโคตรลุยอืมมาดิมาดิครับน้องตีโคตรแรงอ่ะตอนนี้นะครับอันนี้ผมกำลังเอ่อเดินเรื่องมาถึงตอนมาช่วยนามินะอืมแต่ละตัวนี้ก็จะมีความสำคัญนะครับหรือว่าเนื้อเรื่องแตกต่างกันนะ โกโนดโกตรึงตอนนี้ก็เป็นแบบในส่วนของเนื้อเรื่องของนามินะครับ มาดิมาดินี่นี่เป็นไงล่ะฟาด กูเป็นสโมเกอร์นี้อืม โกตรึงมาว่าแป๊บเดียวจบ quest นะครับเคลียร์ไว้อยู่อย่างงี้ มาดิมาดิเออเซย เอเซยโอ้ยโอ้ยจับเวียงจับเวียงเลยสโมเกอร์นี้จริงๆเรามีหลายตัวนะท่านผู้ชมนะเราสามารถสลับตัวได้นะเห็นผมสลับในส่วนของลูฟี่ลงมาบ้าง นี่เป็นไงล่ะหมัดปืนยางยืดโคตรโหดโคตรตรึงหมัดปืนคนโคราชนี่เป็นไงนะ <laughs> มัดปืนคนอีสาน มาดีครับมาดีครับน้องใส่เลยครับเปิดก่อนได้เปรียบ นี่นี่รัวๆรัวๆเว้ย มาว่ามาว่า เอาดิเอาดิ โคตรึงนี่ทุบทีเดียวล่วง ไปจ้ะเอายับ อืมน่าเสียงกันโกโนดโกตรึง มานี่ลูกพี่มันมาแล้วคนดูนะ หมัดปืนยังโอ้โหไม่โดน เอาว่ะเนี่ยผมที่ผมไม่ค่อยผ่านนะคนดูนะมันใช้เวลานาน หลับตัวลงมาครับ skill ครับสวยจับเวียงครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย จับเปียง จับเปียงโคตรตึงคนดู นี่นี่ไม่ต้องลงไม่ต้องลง ไม่ต้องลงสวยทุบก่อนครับทุ่มสวยอืม skill skill ไปก่อน skill ไปก่อน นี่เป็นไงล่ะนาเซนกันไม่ใช่นาเซนกันนะนั่นมันนารูโตะ หมัดปืนยางยืด พุ่ง ต่อยครับต่อยครับสวย ต้องจบให้ไวนะครับคนดูนะไม่งั้นมันเกมมันนี่นะ เอาดี skill skill ไปก่อนฟัน อื้ออื้อ combo combo โคตรโหดอะสโมเกอร์แม่งโหดจัดเนี่ยบอกเลยนะ ผมจะสลับตัวลงนะครับพยายามเล่นสลับตัวลงเรื่อยๆนะกดรัวๆตอนเนี้ย เออ เออ ปกติจะไม่ผ่านนะนี่ผมออกไปอัพ <laughs> ออกไปอัพของมา <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโคตรถึกอะ เฮ้ยได้ของมาแล้วว่าโอเค ไว้อัพ ตัวละครนะครับวิวตัวละครนะ ยันบาริตาโอเคต่อไปครับกด quest ได้เลยนะ quest จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะครับเห็นไหมเราก็กดไปตอนนี้ผมน่าจะเริ่มได้เจอกับอาลองแล้วนะ นามิแม่งตัวเกียน มันให้เราอัพเพิ่มแน่นอนเลยนะเพราะว่าอาลองมันโหดนะครับ เออมันอัพลงไม่ได้แล้วแหละสโมเกอร์ก็โหดอยู่แล้วนะครับนี่ผมเอามาแค่สโมเกอร์อุซบแล้วก็เอ่อลูฟี่แล้วก็ ไอโซโลนะผมดูโซโลก่อนดิว่ามันอัพอะไรเพิ่มได้ไหมโซโล นี่เลเวลมันตันไปแล้วนะครับ ดูตัวอื่นโซโลดิ ไปโซโลได้อยู่คนดู โอเคโซโลมันอัพไปนี่ไม่ได้นะเซ็งอยู่ อัพการ์ดไม่ได้ โซโลเลือดพันเก้าโจมตีห้าร้อย อันนี้อุซบนะครับแป๊บหนึ่งนะผมดูอุซบใส่การ์ดได้ไหมวะ โอ้การ์ดเต็ม ลงไม่ได้สักการ์ดเลยอุซบ ทำมาดิ เอสเลยตันเลยเนี่ยครับสมุด มาไม่เป็นไรนะครับลองไปหวดดูก่อนนะเผื่อไหว เย้ นี่มันกรูมันกรู อาลองไม่น่าจะโหดจัดแน่นอนนี่มาแล้วว่า เจ้าพวกคนเงือก เจ้าพวกคนเงือก อุ๊ย มีเวลาให้สองนาทีเองเหรอพี่อู้นานพูดอย่างงี้ เอ้ยไม่ใช่ไวพูด มันติดมันติดตันมันติดตัน ใส่ไปก่อนนี่เป็นไงล่ะติดตันติดตัน เด้งชนนี่อุ้ย อุ้ยโอ้โห ฟาด skill skill รัวๆโอ้โหถึกอยู่นะเนี่ยต่อยแทบไม่เข้าเลย ติดมุมแล้วมันติดมุมแล้ว ต้องไม่ให้มันลุกนะครับ skill ไปก่อน อัด <laughs> มึงตายวันนี้เลยกูบอกเลย skill ฟาด ฟาด กระแทก สวย ติดมือ ติดมืออย่างนี้ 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 นี่ ติดมือไม่พอติดมุมด้วย ชน ชน จับฟาด ทุ่ม โอ้โห ตายบอกเลย แล้วมันติดมุมแล้วมันโอเคอยู่นะ มันผมผมทำ combo ได้อยู่ สวยโคตรโหด <laughs> มึงตายวันนี้แหละอาลองไอ้สัสไม่ต้องรอดมีชีวิตอยู่ต่อไป สลับตัวครับ อุ้ย จับฟาดนะมันเป็น skill ที่ผมแบบตัด combo มันได้นะ ผมมันติดมืออยู่มันติดมืออยู่ นี่อย่างเงี้ยนะ skill สวนลงมาครับ สวย มึงตาย มึงตายอาลอง มึงตาย อุ้ย เอาดิ เอาดิ พุ่งชน โอ้โห เข้าดอกโคตรแรง ตายวันนี้แหละ <laughs> อาลองหรืออาไก่ถามก่อนดิ นี่เป็นไงล่ะ เรียบร้อย นี่มีการ์ตูนให้ดูด้วยนะฮะ นี่ลูฟี่ตอนนั้นเราสู้กับอาลองนะ บ้านแม่งพังยับอ่ะ นี่พยายามแบบดึง นามิให้กลับมาอยู่กับเรานะฮะ ตัวตรึง ตัวเย่ไปดิครับคุยได้ของมาด้วยว่ะ สมุดอัพวิวนะนี่ อีเอบอย อันนี้ยังไม่ได้เข้าแกนไลน์ใช่ไหมว่าช่วงนี้ช่วงอาลองนะยังไม่ได้เข้าไปแกนไลน์นะครับ มาว่า ต่อไปจะทำอะไรนี่เข็มทิศคืออะไรวะ ตืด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  มันเป็นภาษาจีนเนี่ยคนดูอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับบางที ผมรับของให้หมดก่อน โอ้ยังอิ่มยังอิ่มบอกเลย ไม่ได้มานะ work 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 ไปเดิน quest ต่อครับ quest จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะอย่างที่บอกนะครับแล้ว damage อะไรพวกนี้อยู่มุมบนซ้ายมือนั้น damage ทีมผมนี่มันหมื่นสองเลยนะครับ แต่มันก็อยู่ที่ตัวละครนะที่เราเอาลงมาด้วยนะฮะ เฮ้ยได้รับของว่ะ มันมันแม่งยัง ping อะเกมเลยดิเดินสักพักปั๊บเมื่อกี้นี้ปุ๊บแล้วก็ warp กลับมา ping จัดจัด ตึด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  ตึดตึดตึด ตึดตึดตึด นี่มาคุยกับนี่นะหลุมศพ โอเค quest ต่อไปบอกมาได้เลยครับได้รับแผ่นเสียงมาไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะอันนี้เราเดิน quest เรื่อยๆก่อนนะครับมันจะเป็นแบบว่าแนวเนื้อเรื่องนะอย่างอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละคนดูเป็นแนวเนื้อเรื่องเลยนะครับเนื้อเรื่องว่าเอ้ยเรา เอ่อตามวันพีซอ่ะอืม โอเค ในตัวนามิมาแล้วไปนามิต้นหนเรือเราอันนี้ต้องเวลยี่สิบสองนะคนดูนะถึงจะนั่นได้นะครับอันนี้หกสิบ ทำตาม quest ก่อนผมไปลุย quest ก่อนนะ ไปลุย เลซิโกย วีรบุรุษกราฟตอนนี้กราฟกำลังใส่ครับอันนั้นเลยใช่ไหมคนดู อืม อุ้ย เอาว่ะเอาว่ะนี่นี่เป็นไงล่ะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อันนี้ผมลงมาเก็บ quest สักหน่อยนะครับ แล้วมันต้องเล่นไปถึงเวลยี่สิบสองนะ คนดูนะมันถึงจะนี่ได้ โอ้ตีแรงอยู่ ตอนเนี้ยเริ่มตีแรงแล้ว โอเค โคโนดโคตรึง อุ้ย นี่เนี่ยพุ่งเลยเด็กครับ โกมูโกมูนี้ โอ้โอ้โอ้แรงแรง โอ้ยมันจะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เป็นไงล่ะ ลงมาครับ ไหนลูกพี่มันอยู่ไหน มาดิมาดิเอ้ยเอสเอ้ยเอสเอ้ยเคลี้ยงจับเคลี้ยง ต่อยหมัดกำปั้นอืม easy อยู่อย่างงี้ อุ้ย จับเคลี้ยง โอ้ย เอาจ้า ล็อกตัวก่อนนะครับคนดู เออ เดี๋ยวเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะนี่เดี๋ยวมันจะนั่นก่อน นี่ดิ มัดปืนรัวๆยังยืด จับเวียงหน่อยดิจับเวียงหน่อยดิขอจับเวียงหน่อยดินี่จับทุ่ม มาทำ combo ติดนะครับท่านผู้ชมนะ มาต่อไปเจอีเจ เจ เจสี่มีเจสี่น้ำหมดอดล้างตูด อืมมัดปืนคนอีสาน เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะ ตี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  ตอนนี้ลูฟี่ผมทำ combo เป็นอยู่นะนี่เห็นไหม ต่อเนื่องได้ ไม่ต้องลงไม่ต้องลงสวย skill ก่อนครับจับเคลี้ยง กำปั้น กำปั้นลูกกระจอกนี่เป็นไงนะกำปั้นกระสอบทราย <laughs> เอาว่ะเอาว่ะเรียบร้อยครับอืมจบไปแล้ว quest ตัวหนึ่ง สวยครับพี่สวยครับพี่หุยหุยหุยเปิดตัวใหญ่เลยคนดูเอาว่า อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปเอนิวยังไม่ขึ้นไปเจอ God เอนิวนะผมว่าแล้วทำไมถึงสู้เอนิวไม่ไหวนะฮะตอนแรกเนี่ย ไหนมัน quest เราปิ้งไปถึงไหนแล้วโอเคสามสิบอ๋อต้องชนะสองรอบนี่ว่ะ มันมี quest ของตัวอื่นด้วยนี่ ไม่เอาครับเอาตัวนี้เนี่ยไปลุย ไปเป็นทีละด่านนะฮะ อันนี้น่าจะยากขึ้นแล้วผมว่า ตืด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  โอ้โหเยอะเยอะอันนี้เยอะอืมสี่นาทีห้า wave เลยเหรอ เกินไปนะพุ่งเลยเด็ครับ ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วพี่โคกโดนตึงโนก็อต โอ้โหโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะอืมรูด โอ้ถึกชิบหายแล้วไปพวกนี้ ห้า wave นี่ถือว่าผมว่าผมใช้เวลานานแน่นอนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวกระแทกหมู่สักหน่อย แต่ลูฟี่มัน skill โจมตีผมมันหมู่อยู่แล้วนะครับ เนี่ยกดสลับตัวไม่ค่อยอยากจะมากันดอกไอ้ซัดอืม ทุ่ม เควียง นี่เป็นไงล่ะฟันฟันรัวๆฟันรัวๆ ทุ่มทุ่ม ฉันทุ่มเทเธอทุ่มทิ้งมาดีครับน้อง เอาลูกพี่มันก่อนนี่แหละ ลูกพี่มันก่อนเลยลูกพี่มันก่อนเลย พี่มันก่อนลูกพี่มันก่อนลูกพี่มันทึก โอ้โหโหตายโอ้โหเหี้ยตายเลย ทหารเรือแม่งตึงจัดเลยอืมไอ้พวกนี้แม่งตึงจัดเลยลูกน้องมันนี่เนาะ อ๋อนี่แค่เวฟแรกกันนี่กูยังไม่ผ่านเลยแสดงว่าเราต้องตีต้องตีลูกพี่มันนะฮะท่านผู้ชมนะ ผมว่าแล้วผมไปตีลูกน้องมันตั้งนานต้องใส่ลูกพี่มัน อืม อืม โอเคโอเคเข้าใจแล้วต้องตีลูกน้องมัน ไอ้ต้องตีลูกพี่มันนี่ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ตายเถอะพี่เอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ยมึงไม่ตายกูแต่กูจะตาย อือ อือ หลบก่อนหลบก่อนสวยโอ้โหแดงเถือกเลย จะตุยเย่แล้ว ไม่มียาเลยนี่อย่างงี้โอ้โหห้าเวฟนี่ผมว่าหนักอยู่นะ บอกเลยเหนื่อยเหนื่อยหอบ เหนื่อยหอบแล้วหนอบเหนื่อยอืม skill ไปก่อน skill ไปก่อนใส่รัวๆอ้า แม่งเอ้ยตายบ่อยแถววะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับอืมสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้แต่ในการพี่โค channel เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆวันนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเกอตรึงเกอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย